พี่น้องชาววิลล่าฟอเรสต์และก็ DER 2000
อะไร
What's the
อ๋อ
SRE 2000 sorry ท่านผู้ชมครับ วันนี้ โอ้โหพาศิษย์มาบเอื้องรุ่นที่ 600 600 เท่าไหร่นะ
639
639 ครับ ท่านผู้ชมมาดู แปลงเขาเรียกว่า CLM ครับ
ทำเหมือนสายลับเลยอ่ะ เออเห็นเรือดำน้ำไหม เห็นเรือ
ส่องลงไปในน้ำดูว่ามีปลา
อันนี้ต้นอะไรคะพระอาจารย์
เป็นไม้เลื้อยเป็นวัชพืชครับ เราไม่เก็บออกเพราะเราให้เขาคุมดินไว้ก่อนครับ หมดหน้าฝนแล้วค่อยจะมาตกแต่งอีกทีหนึ่งครับ ดังนั้นวันนี้ทีมงาน วิลล่าฟอเรสต์ได้มาเยี่ยมชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ โคกหนองนา นะครับ CLM โมเดลของเราครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก กรมพัฒนาชุมชน เมื่อครั้งสมัยที่ท่าน สุทธิพงษ์จุลเจริญเป็นอธิบดีอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงและก็ เติมแต่งให้สวยงามครับ นี่คือโคกหนองนา CLM โมเดลนะครับ พวกเราภาคภูมิใจที่ กรมพัฒนาชุมชนเมื่อครั้งที่ท่าน อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนคือท่าน สุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับ ตอนที่ท่านเป็นอธิบดี ซึ่งตอนนี้ด้วยบารมีและก็บุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้ทำให้ท่านได้ไปเป็น ปลัดกระทรวงมหาดไทยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ CLM ของเราครับ เป็น แปลง ศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ พาท่านผู้ชมมาดูครับ